ลูกค้า Unit Link เดิมที่สนใจบริการ AIA InvestPro สะดวกทำรายการเองผ่านแอปพลิเคชัน AIA iService สามารถแนะนำลูกค้าได้ง่ายๆ เพียง 3 ขั้นตอนดังนี้ 1. ทบทวนความเสี่ยงกับลูกค้า และเลือกคำสั่งสับเปลี่ยนกองทุน ตัวแทนทบทวนความเสี่ยงเดิมของลูกค้าในแอปพลิเคชัน iCare เลือกคำสั่งสับเปลี่ยนกองทุน โดยเลือกประสงค์จะลงทุนในพอร์ตโฟลิโอที่ผู้จัดการกองทุนได้แนะนำ ระบบจะขึ้น pop-up เงื่อนไขการให้บริการ ลูกค้าสามารถอ้างอิง ระดับความเสี่ยงปัจจุบัน หรือทำการทบทวน แบบประเมินความเหมาะสมในการลงทุน RPQ หากความเสี่ยงเดิมของลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลง ตัวแทนควรอธิบายให้ทราบถึงผลกระทบของการลงทุน หากลงทุนในความเสี่ยงที่เปลี่ยนไป ข้อ 2 แนะนำพอร์ตการลงทุนเพื่อให้ลูกค้าได้ตัดสินใจ ระบบจะแสดงชื่อกองทุนรวมที่ตรงกับระดับความเสี่ยงที่ลูกค้ายอมรับได้ ทั้งแบบเน้นการลงทุนในประเทศ หรือทั้งในและต่างประเทศ และกด Fund Fact Sheet เพื่อศึกษาข้อมูลกองทุน ข้อที่ 3 เลือกการลงทุน และส่งคำสั่งสับเปลี่ยนกองทุน เลือกกองทุนรวมที่ต้องการและตรวจสอบรายละเอียด หลังจากนั้นยืนยันตัวตนผ่าน OTP กดถัดไปเพื่อดำเนินการส่งคำสั่งสับเปลี่ยนกองทุน บริการ AIA InvestPro จะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติ หากลูกค้าทำรายการดังต่อไปนี้ 1. ทำการสับเปลี่ยนกองทุน Fund Switching ไปยังกองทุนอื่น 2. เลือกการสับเปลี่ยนกองทุนอัตโนมัติ Automatic Fund Switching 3. เลือกการปรับสัดส่วนการลงทุนอัตโนมัติ Automatic Fund Rebalancing 4. เมื่อลูกค้าจ่ายเบี้ยปีต่อ หรือจ่ายเบี้ย Top Up แล้ว มีการส่งใบคำร้องเกี่ยวกับเบี้ยประกัน ระบุเลือกการลงทุนด้วยตนเอง มั่นใจได้เลยว่า ลูกค้าคนสำคัญของคุณ จะมี AIA InvestPro ช่วยดูแลการลงทุนตลอดเส้นทางอย่างใกล้ชิด เพื่อไปสู่เป้าหมายทางการเงินได้อย่างมั่นคง